สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาแนะนำรู้จัก สหภาพแรงงาน โฮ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  มันคืออะไร มันคือสิ่งที่ ฉันน่าจะรู้ตั้งนานแล้ว วัยรุ่นเซ็ง สำหรับคนที่รู้แล้วก็คงจะ <laughs> ธรรมดา แต่สำหรับผมแล้วมันคือสิ่งที่ช่วยให้ชีวิต สบายขึ้น จากการที่วิริยะ มีพนักงาน อยู่ในสังกัด สิบห้า คน สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรรู้ไหมครับพี่น้อง หลายคนจะรู้ อ่ะ ผมก่อนที่จะเดินเข้าไปในนี้นะ ไปดูตรงนี้ก่อน เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มองดูมุมล่างซ้าย เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมต้องจ่าย สามสิบ ตั๋วนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อจ่ายพนักงาน สิบห้า คนในคาบเกี่ยวของชั่วโมง มัน สี่ ชั่วโมงใช่ไหม อันนี้อาจจะเศษเป็นชั่วโมงนึงหรืออะไรยังไง มันก็จ่ายได้แล้ว สรุป <coughs> เดี๋ยวไปดูคนงานผมก่อน อ่ะ มา เช่น ไปที่เบอร์ยี่สิบเอ็ด อ่า นี่นะฮะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด พอเข้าไปยืนปุ๊บ นี่ ตอนเนี้ย เราจ่ายเขาได้เต็มที่ สี่ ชั่วโมง ตอนเนี้ย เขา เขาเหลือเวลา สองชั่วโมง สี่สิบสอง นาที แปลว่าเราจ่ายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ ซึ่ง ถ้าจ่ายคนเดียวมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ประเด็นคือผมเนี่ยต้องวิ่งเนี่ยวิ่ง teleport teleport เนี่ยไปจ่ายเนี่ย <coughs> เนี่ย สิบห้า จุด โอ้ จิบาจ่าย เนี่ย เนี่ย ทั่วแผนที่เลย นะฮะ แล้ววันนี้ก็มาถึง <laughs> มันคือ วันที่ เรามี สหภาพแรงงาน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  เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องไปจ่าย สิบห้า คนทีละที่ วันนี้เราเดินเข้าไป แล้วกดจ่ายทีเดียว ตึง เอ จบ แล้วมันก็ cooldown สักหนึ่งนาที แต่ไม่เป็นไรหรอก ใน cooldown นั้น ไอ้มันจะยัง มันจะยังไม่เรียกเงินจากเราตอนนี้หรอก สรุปว่าฟินเวอร์ นะครับ รีบหามาใช้ด่วนเลย ก็ราคามันก็ ห้าสิบ โบ คือผมเนี่ยเอาโบไปทำอย่างอื่นซะหมดเลยนะ พอมารู้จากเพื่อนเมื่อวานเนี่ยว่ามันมีสหภาพแรงงานขายเนี่ย นะ เนี่ย มัน ห้าสิบ โบ เห็นไหมฮะ แต่มันก็ให้แค่โรงเดียวแหละ คุณก็ซื้อเพิ่มไม่ได้หรอก นะฮะ แต่มันจ่ายเงินคนงานทั้งหมดในครั้งเดียวเนี่ย ฟินมาก ฟินมาก เออ วิ่งจ่ายมาตั้งหลายวัน ถ้ารู้ตั้งนานแล้ว แต่ไม่เป็นไร อย่างนี้แหละ นะฮะ มีเพื่อนก็ดีอย่างเงี้ยนะ เพื่อนมา อันนู้นเราไม่รู้ อันนี้เราไม่รู้ก็มาช่วยๆกัน นะฮะ แล้วก็ ตัว คนงานผมเข้าใจนะ บางคนยังรู้สึกว่ามันแพงไปอย่างนั้นอย่างนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูวันหนึ่ง อันนี้แถมนะ จริงๆว่าจะทำแยกอีก อีกอันหนึ่งนะ เนี่ย เห็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดไหม กับเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ย เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ ผมต่อ ผมต่อเนี่ย เลี้ยงปลาเนี่ย หนึ่งบ่อเนี่ยมันได้พันหนึ่งถูกไหมฮะ เนี่ย เนี่ย เบอร์ยี่สิบเอ็ดคนงานคนเดียวเนี่ยนะ ตอนนี้เลี้ยงบ่อปลาอยู่หกบ่อ ได้หกพัน หกพันนะครับ เก็บผลผลิตก็มันก็จะเดินวนเก็บ ทำยังไง เนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ผมจะให้ดูวิธีวิธีเชื่อม หลายคนรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ายัง เนี่ย เราก็เชื่อมเข้ามาจริงๆเข้ามาล็อกเดียวก็ได้ พอดีผมก็ไหนๆก็ทำทำไปสองล็อก ไม่ได้ซีเรียสอะไร เนี่ย เนี่ย คือให้มันช่องเนี้ยมันเข้ามาอยู่ เนี่ย เห็นไหมฮะ แง่งเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ย ผมนำให้ดู นี่ แง่งเข้ามานิดเดียว แล้วที่เหลือแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่ไป ผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบให้คนงานผมอยู่เฉยๆ เนี่ย เห็นไหมฮะ ต่อแง่งเข้ามา เนี่ย จนครบหกบ่อ เดี๋ยวมันก็จะเดินวนลงมา ลงมาเก็บให้เองแหละ นะฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นใช้คนงานคนเดียว ถามว่าเก็บได้กี่บ่อ ถ้าวางจริงๆนะ คนเดียวเก็บได้ทั้ง ทั้งแมปเลยยังได้เลยนะ ถ้า ถ้าไม่ขี้เกียจวางระบบนะ นี่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ หลังจากนี้ผมจะ ไม่ทำคลิปแยก ถ้าไม่ ไม่ได้ว่ามีวาระพิเศษอะไร จะทำเข้าสู่ ธีมของ เอ่อ ฟาร์มลุงโจไดอารี่นะฮะ ก็คือผมจะเนี่ยบันทึกอย่างเงี้ยเป็นรายวันรายวันรายวันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้แยกให้ ซึ่งเดิมผมแยก เอ่อ วิธีบ่อทอง วิธีหาเงิน วิธีหาเพชร ซึ่ง ซึ่งผมว่าถึงจุดนี้เนี่ยผมทำ ทยอยลงไปเกือบจะเป็นสิบคลิปแล้ว น่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะครับ เพราะวิธีหาคนงาน สิบห้า คน วิธีอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะครอบคลุมหมดแล้ว นอกจากเดี๋ยวผมเจออะไรใหม่ๆ อ่ะ อย่างล่าสุดก็ทำวิธีใช้ลงจำนำอะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็ครอบคลุมหมดแล้วล่ะ หลังจากนี้ก็มันน่าจะวนลูปแล้ว ฮะ ที่คิดอยากจะทำอีกอันนึงนะ อยากจะทำอีกอันนึงก็คือ รีฟาร์ม แต่ผมไม่รีของตัวเองหรอก ขี้เกียจ ผมไปเห็นอยู่คนหนึ่งเขารีฟาร์ม เขารีฟาร์มแล้วแบบ โอ้โห เขาได้ทุกอย่างมานะ อย่างละ ห้าห้าห้า เอ็ม ห้าห้าห้า เอ็ม เลยนะ ห้าร้อยกว่า เอ็ม อ่ะ เยอะมาก แต่ก็ยังว่าเลเวลฟาร์มเขาสองร้อยกว่า สุดยอด เลเวลตัวเขาร้อยกว่า คนไทยนี่แหละ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถ้าผมเจออีกทีหนึ่งผมจะทำผมจะเข้าไปถ่ายถ่ายทำให้ คือเขาเปิด map ทุกอย่างหมดแล้วนะฮะ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า รีฟาร์มได้อะไรคืนมาบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมไปพูดในฟาร์มเขาน่าจะง่ายกว่า พูดตรงนี้ไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็แค่ตั้งใจจะมาแนะนำอ๋อ ผมมาแยกแยกประเด็นมาตรงนี้คือ ผมแค่จะบอกว่าคนงานเนี่ยนะฮะ เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย อย่างคนงานคนเนี้ย คนเดียวเนี่ย เก็บปลาให้ผมได้ หกพัน นะฮะ หกพัน ต่อรอบการชาร์จของปลาแต่ละตัวนะ มากน้อยเขาครอบคลุม สี่ ชั่วโมงนะ ต่อการจ่ายอ่ะ เพราะงั้นเขาก็เก็บให้ผม หกพัน อาจจะเผลอๆมีเบิ้ลรอบคูณสองไว้ก็ ก็ได้ปลา ตี หกพัน ดีกว่านะ เพราะมันมันรีไม่ไม่พร้อมกัน แต่จริงๆมันมันได้มากกว่า หกพัน อยู่แล้วล่ะ เพราะมันไม่มีปลาตัวไหน สี่ ชั่วโมงหรอกนะครับ อ่ะ สรุปว่า ผมแค่จะบอกว่ายังไงก็ควรจะใช้คนงานต่อให้คุณมีเพื่อนเยอะขนาดไหน ถ้าคุณมีเพื่อนเยอะคุณก็ไปสร้างฟาร์มข้างเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเช่นผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทิ้งการหาเพื่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวเวลาเพื่อนเยอะๆอ่ะผมจะเอามาลุยอย่างนี้ เนี่ยเมื่อคืนก็ทำกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปต่อจากเนี้ย เนี่ยผมก็มีคนงานมายืนตรงเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งมันก็เก็บเก็บข้อข้อเสียของ <coughs> ไอ้ต้น ไอ้ต้นเนี้ย เนี่ยมันคือต้นเงิน ซึ่งมีรูปเป็นทองแต่ออกผลเป็นเพชร โถพระคุณ ผมก็พยายามจะเอามายืนนะนะ ถ้าตอนผมจะนอนนะผมก็จะเข้ามายืนมากน้อยผมก็ยังได้บ้างนะ ทุก ซึ่งซึ่งตอนนี้เลเวลเก็บเพชรของผมอยู่เนี่ย ต้นต้นเงินเนี่ยร้อยสี่มันก็เลยทุกหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยอีกสิบนาทีต้องเก็บเนี่ย ผมก็ต้องวิ่งไปหอบพนักงานผมมาเตรียมการละ เพราะผมเก็บคนเดียวไม่ทันจริง แต่ประเด็นที่ผมจะบอกก็คือจะบอกว่า เนี่ย เวลานั้นผมก็จะไปยืมคนงานจากส่วนอื่นๆมานะฮะ วิธียืมคนงานของผมนะ อ่ะอันนี้ยืมไปเลยมา วิธียืมคนงานของผม นี่ผมก็จะมาอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็กด Z หิ้วเข้าไป คือที่ประจำของเขาคือที่ที่เขาทำงานหมุนเวียนแล้วเก็บวิธีทำฟาร์มสวนผสมของผมก็คือ ถ้าเขายืนอยู่ในจุดตรงนั้นนะ เขาในหนึ่งชั่วโมงนะ เขาจะไม่ไม่สามารถยืนเฉยๆได้เลยแม้แต่หนึ่งนาทีนะฮะ คือผมโหดร้ายมากนะฮะ ยกเว้นบางฟาร์มเนี่ยเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์แปดเบอร์ยี่สิบห้าอะไรพวกเนี้ยผมจะไม่ยุ่งกับเขาเลยเพราะว่าเขาเขาเนี่ยสองเบอร์เนี้ยยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าเนี่ยเขาครอบคลุมจริงๆเบอร์ยี่สิบเอ็ดผมจะลากให้เขาคุมปลาทั้งหมดเลยก็ได้นะ แต่ผมทำเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยเผื่อไว้สำหรับปลาบางประเภทที่มันต่อฟาร์มกับไอ้ตัวนี้ไม่ได้ก็จะกันไว้สองคน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคน เอ่อคน ชาวประมงเนี่ย ส่วนข้างบนนี่จะเป็นอย่างที่บอกไร่นาสวนผสมที่ มันจะ ไม่มีเวลาหายใจเลย โหดร้ายมาก อ่ะแต่ตอนนี้มันอีกสิบนาทีนะฮะ ผมก็จะยืมตัวทุกคน เท่าที่ยืมได้ ไปเตรียมเก็บเพชรเพราะผมเก็บไม่ทัน นะฮะเพราะว่ามันมีฤดูเก็บด้วยผมจำไม่แม่นหรอกแต่ว่า คือพอพลาดปุ๊บนะมันก็จะหายไปเลย เสียดาย นะครับ อ่า จริงๆตั้งใจจะให้คลิปนี้ไม่ยาวนะนี่ก็สิบ สิบนาทีนะ จะอยู่ดูกันไหมล่ะ จะอยู่ดูเก็บเพชร ไอ้นี่ไหม ถ้าอยู่นะเดี๋ยวผมเก็บเผื่ออีกนิดนึงหนึ่งสองอ้าวเวลานับนับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ วิธีนับเนี่ยเวลาเรายืนเนี่ย <coughs> มันจะครอบคลุมหกช่องเนี่ยเราก็นับเผื่อไปเลย นะฮะ เราก็นับไปหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเราก็นับจากตรงนั้นไปอีกหก หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกโอเคต้นนี้ผมยอมเสียสละตัดไปเลย ขี้เกียจย้าย คนมันมีตังค์เย้ย <laughs> กดตีน โอเค ผมเจาะเพื่ออะไรผมจะไปเอาคนงานอีกคนนึงมายืน นะฮะแต่ในขณะเดียวกันตอนเย็นกลางคืนอ่ะเพื่อนๆมาผมก็จะ ให้ช่วยกันวิ่งลุยเก็บได้ผมก็เอาคนงานออกจากตรงนี้ กลับไป <coughs> ไร่นาสวนผสม คือที่ผมเตรียมล่วงหน้าไม่ใช่อะไรผมจะผมก็ไลฟ์ไปด้วยผมเอ้ยผมกลัวจะ มาโยกเขาไม่ทัน ก็เลยโยกซะก่อน เออเงินตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกเทียบกับบางคนแล้วผมรู้เลยจะแบบยี่ บางคนก็หาได้ทีแบบคือใช้เพื่อนเก็บอะไรเงี้ยก็จะได้เยอะผมก็เพื่อนน้อย ผมก็ได้แค่นี้แหละ ก็น่าจะสามชั่วโมง สามชั่วโมงผมได้ <coughs> ประมาณสี่สิบ สี่สิบ เอ็ม เท่าที่เคยคำนวณนะ เพราะจากปลาจากอะไรพวกนี้ด้วยนะ ยังไม่ได้ไม่ได้มี สามสิบ เอ็ม แน่ๆนะฮะ สามสิบ ล้านแน่ๆนะฮะ จากคนงาน สิบห้า คนนะ ผมไม่ได้อะไรนะ ผมแค่อยากจะบอกว่า อย่ามายี้คนงานเลย นะฮะ ถ้าเกมเขามีระบบให้อ่ะ สิบห้า คนใช้ได้ก็ใช้ พึ่งเพื่อนก็พึ่งไปก็ แต่ถึงจุดหนึ่งก็ ผมมีความรู้สึกว่านะฮะ ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ เป็นแค่ความคิดของผมนะ คือคนประเภทที่ไปเล่นรวมกันเนี่ย ก็ดี มีเพื่อนมีอะไร แต่ทีเนี้ยมันจะมีถึงจุดหนึ่งที่ คุณไปทำให้คนอื่นรวยไง เออ ในระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่ง ถึงจุดหนึ่งคุณเบื่อ คุณก็ต้องกลับมาทำฟาร์มคุณอยู่ดีแหละ แล้วทำฟาร์มคุณน่ะ ถ้าคุณมีคนงานนะ คุณก็ <coughs> สามารถจะ สั่งเขาให้ทำงานเก็บไปเรื่อยๆ คุณก็ไปเก็บคนไปช่วยงานคนอื่น แล้วค่อยวนกลับมาทำฟาร์มตัวเองก็ยังได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าพึ่ง รู้สึกไม่ดีกับคนงานเลยนะครับ หรือบางคนอาจไม่อยากจะเก็บเยอะแยะ คุณไปดูเด็กพวกคนที่เวลเขาเยอะๆเยอะๆมากๆมากๆเลยนะ ทุกคนจะเอาคนงานจนครบสิบห้าทั้งนั้นน่ะ นะฮะ ไม่มีอะไร ผมแค่ ผมแค่เคยได้ยิน เคยได้ยินบางคนเขารู้สึกแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าจะมีคนงานทำไม ก็มีเพื่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนยืมจมูกคนอื่นหายใจอ่ะนะฮะ เนี่ย ในขณะเดียวกันถ้าคนงานเรามีเยอะแล้ว เพื่อนมาเที่ยวบ้านเรามาช่วยเราทำเสร็จ ถึงจุดหนึ่งเราอ่ะ มีคนงานเราจะได้มีเวลาว่าง ไปช่วยเพื่อน คิดอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็ยังเชิญชวน คุณสังเกตได้เลยใน สักถ้าสิบคลิปผมก็พูดเรื่องคนงานสักเจ็ดคลิปอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ผมรอมันสี่นาทีกว่าเนี่ย จะได้ <coughs> ให้เห็นตอนคนงานมันเก็บเพชร เฮ้ย ไม่ต้องอะไรนะ ใครเขาก็เคยเห็น อ่ะ ตัดคลิปแค่นี้แล้วกัน เพราะยังไงก็ ยังไงมันก็เดี๋ยวมันก็เก็บอ่ะ เออ แต่ผมมีคลิปที่เมื่อคืนเพื่อนผมอ่ะ เขามาช่วยอีกสองคนช่วยเก็บ เก็บ เก็บเพชรหมดเนี่ย เก็บเพชร เก็บเพชรตั้งแต่เบอร์สิบเนี่ย ไล่มาจนสุดขอบยี่สิบสามมาจนสุดเขียวๆตรงเนี้ยนะฮะ เก็บกันทั้งหมดมันคือ สองพัน ต้น สองพัน ต้นคูณด้วยห้า ก็คือหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกวิธีเก็บเพชรให้ได้หมื่นหนึ่ง อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว คลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อน สิบห้า นาทีกำลังดี โอเค